สวัสดีกำลังพลทุกนาย วันนี้อากาศดีเหมาะสำหรับการฝึกกับผมนักเรียนนายร้อยพลวลิศสุทธิวลีชั้นปีที่ 4 ได้รับมอบหมายให้มาทำการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าในท่าขวาหัน โดยความมุ่งหมายของการฝึก เพื่อให้เป็นระเบียบแบบแผนเดียวกันในหน่วยบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ประโยชน์ของท่าขวาหัน คือใช้ในการเปลี่ยนทิศทางเมื่อจะเปลี่ยนทิศทางในการเคลื่อนที่ และเมื่อเปลี่ยนทิศทางในการรับฟังคำชี้แจงในรูปแถว คำบอกคำสั่งจะใช้คำว่าขวาหันเป็นคำบอกคำสั่งแบบแบ่ง ต่อไปจะเริ่มแสดงตัวอย่างผู้ช่วยครูหน้าแถวประจำที่
ประจำที่
ต่อไปเป็นการแสดงตัวอย่างแบบเปิดจังหวะให้ทุกนายตั้งใจดูผู้ช่วยครูขวาหัน
หนึ่ง สอง
ผู้ช่วยครูซ้ายหัน
หนึ่ง สอง
ต่อไปจะเป็นการ ขวาหันแบบปิดจังหวะประกอบคำอธิบายผู้ช่วยครูขวาหันจังหวะหนึ่ง
หนึ่ง
เมื่อได้ยิน คำบอกคำสั่งว่า ขวาหันจังหวะหนึ่งให้แต่ละนายยกเท้าส้นเท้าขวาเพื่อเตรียมเป็นจุดหมุน และทำการบิด สะโพกไปทั้งตัว ลำตัวส่วนอื่นอยู่ในลักษณะท่าตรง ส้นเท้าซ้ายให้บิดออกจากลำตัวให้ได้มากที่สุดสายตามองตรงรักษาส่วนทรงของร่างกายไว้ให้ดี ผู้ช่วยครู ขวาหันจังหวะสอง
สอง
เมื่อได้ยินคำบอกคำสั่งขวาหันจังหวะสอง ให้แต่ละนาย นำส้นเท้าซ้าย เวียงออกไปด้านข้างของลำตัวและนำมาอัดชิดกับส้นเท้าขวาให้แข็งแรงเมื่อเสร็จแล้วให้ยกอก ผู้ช่วยครูซ้ายหัน
หนึ่ง สอง
ต่อไปจะให้แสดงแบบเปิดจังหวะอีกหนึ่งครั้งผู้ช่วยครูขวาหัน
หนึ่ง สอง
ผู้ช่วยครูซ้ายหัน
หนึ่ง สอง
มีนายใดสงสัยในการปฏิบัติหรือไม่ ถ้าไม่มีต่อไปจะให้แต่ละส่วนแยกทำการฝึกให้เรียบร้อยทั้งหมด แถวตรงเลิกแถว